มิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ
ต่อไปนะครับ ญาติธรรมทุกท่านก็ตั้งอกตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศลน้อมถวายพระทหารแด่พระสงฆ์องค์ใหญ่เช้าวันนี้พวกเราทำสมบูรณ์พร้อมแล้วนะครับ ที่จะ น้อมถวาย พระทหารพร้อมและกราบสามครั้งครับผมกราบ ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันสามครั้ง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมายังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวาราน
สัปปริวารานิ
ิ ปฏิคันหาต
ปฏิคังหาตุ
ุ อัมมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลตกานัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงร
จังรับ
บ ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเห้ล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ถวายเพื่อประโยชน์
ถวายเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และขออุทิศให้
และขออุทิศให้
บุพการีชนทั้งหลาย
อุปการีชนทั้งหลาย
ซึ่งมี
ซึ่งมี
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ญาติมิตรสหาย
ญาติมิตรสหาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
จงได้มารับเอา
จงได้มารับเอา
ผลบุญผลกุศล
ผลบุญผลกุศล
พร้อมคณะลูกหลาน
พร้อมคณะลูกหลาน
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ได้ถวายทาน
ได้ถวายทาน
แก่พระสงฆ์ไปแล้วนี
แด่พ้ระสงฆ์ไปแล้วนี้
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้มีความสุข
ก็ให้ความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตล ลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ทุกท่านร่วมอนุโมทนาสามครั้งก่อนพี่น้องอนุโมทนา สาธุ
สาธ
พี่น้องอนุโมทนา
สาธ
สา ธุ พี่น้องอนุโมทนาเด้อถวายพระทหารสา
สาธ
ธุ
ุ
คุณพ่อ ถวาย
คือพระป่า อยู่สถานแบบนี้ เราเราไม่เคย
อ่ะ อย่าให้ คือทำเอาได้
อืม
การ แจกภัตตาหาร อัตโนเพื่อแจกแบ่ง แบ่งเป็นสังฆทานเพื่อสงฆ์ โดยขอโอกาสนะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ในการแจกพระเพื่อสงฆ์ขอโอกาส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเตภันเตสังโฆสนาโตอายังปัตมะอาโตเทระสาภาปุณเต อาวาเสสะภาคาอัมหากันเตวะปาหุนันติ ภิกขุนันจาสมณเณรานังกหัตถานังเตยะสุขังปริปุญจันโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอทรงโปรดทราบบัดนี้ ได้มีคณะทายกทายิกาพร้อมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายแล้วซึ่งภัตตาหารเพื่อเป็นสังฆทานแด่สงฆ์อีกส่วนหนึ่งได้ตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุพการีชนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย และสะท้อนย้อนกลับหาญาติโยมทั้งหลายขอท่านทั้งหลายเป็นผู้ มีสติอยู่เป็นสุขทุกเมื่อก็แลอันว่าสังฆทานทั้งหลายทั้งปวงนี้มีพระมีข้าวปลาอาหารโภชนะปัจจัยทายทานทั้งหลายที่น้อมนำมาถวายแด่สงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในที่นี้ก็หาไม่ได้ ข้าพเจ้าขอเป็นผู้เป็นพระมัตถุเทศขอน้อมแจกของสงฆ์ดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมถวายน้อมถวายแก่พระเถระผู้เป็นประธานส่วนที่สองน้อมถวายแก่พระอนุเถระเป็นลำดับลงไปจนถึงพระสังฆวานาคาพุทธอาสนะรูปสุดท้าย เมื่อต้องคำนึงถึงแก่สามเณรและคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลายขอท่านทั้งหลาย
บริโภคกันได้ตามสบายเถิด ที่กล่าวผมพร้อมแก่ของสงฆ์เหล่านี้ข้าพระภิกษุในที่นี้รูปใดเห็นไม่สมควรโปรดทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าบัดนี้ท่านทั้งหลายเป็นเห็นสมควรแล้วไซโปรดเปล่งวาจาอนุโมทนาสาธุการขึ้นให้พร้อมเพรียงกันเถิด
ลมไปแต่ไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้แต่ญาติโยมอาจารย์บ่ได้พัดลม
ขอโอกาส
เอาไปเลยค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ยังผู้ยังทานบ่ได้พัดลม
ใช่เอาไปให้พระโลด
บ่ได้บ่ได้ดอก
ปล่อยบ่เป็นหยัง
ต่อไป ก่อนที่ รับพร ก่อนที่ สวดมนต์ ตามที่ธรรมเนียมที่เราท่านทั้งหลายเคยกระทำบำเพ็ญมา ทุกวันพระก่อนที่ท่านทั้งหลายจะถึงโอกาสนั้น ก่อนที่จะ รับพรจากคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ วันนี้ก็มีโอกาส สองสามวันวันนี้มีโอกาสได้มีครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้มีความเมตตามาพาญาติธรรมญาติโยมมาพัก มาอาศัยมาเป็นเนื้อนาบุญให้ ชาวบ้านบุญสมบูรณ์เกษตรสมบูรณ์เฮา ในวันนี้จะเป็นวันพระแปดค่ำที่ขอโอกาสครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอโอกาสนิมนต์ ครูบาอาจารย์ให้โอวาทแก่ญาติธรรมชาวบ้าน บุญสมบูรณ์เกษตรสมบูรณ์ ในเมื่อนี้ขอโอกาสนิมนต์ ครูบาอาจารย์ได้โอวาทให้โอวาทญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายจะตั้งอกตั้งใจฟัง ขอโอกาสครูบาอาจารย์ให้โอวาทหน่อย โอกาสนิมนต์ครับผม
ไม่รู้ไม่ได้
พระโอเล่เลย
ไม่รู้โอกาสไม่เป็นไร
อาจารย์เอาพระโอเล่ พระโอเล่
ไม่
หนึ่ง
ใช่เจ้าว่าคน
สอง ทุกคน ขอเจริญธรรมญาติโยม เอานี่มา เป็นวันพระนะ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่มีจิตศรัทธา ในมาร่วม ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล เป็นโอกาสดี ทุก วันนี้ก็ สิ่งที่เราทำที่เป็นบุญกุศล เป็นสิ่งที่หาง่าย ทรัพย์ ก็ได้มา แล้วก็ขอพูด เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะ เป็นฟังได้ทุกคนเนาะ ธรรมดา